ครับ
ไม่ได้มืด
ตลอดเวลาครับคือ พัฒนาในในในหลาย ๆ ด้านที่จะ support เนี่ยคือมันพัฒนาสุดๆไม่ว่าจะเป็นในด้านการ
ย้อนแสง
เรียน acting เรียนร้องเพลงเรียน movement ต่างๆของร่างกายนะครับแล้วก็เอ่อออกกำลังกายดูแลตัวเองให้มากขึ้นเพราะปกติเมื่อก่อนผมไม่เคยดูแลตัวเองเลยดูแลตอนนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่าถ้าเราไม่ทำเนี่ย คนที่เขาดูแล เขาก็จะไม่
อืมตรงนี้หาไม่ได้พอดีเลย
พอ เราให้สิ่งที่ไป เรียนร้องเพลงครับเรียนร้องเพลงเนี่ย
อยู่ป่ะ
acting เลยเพราะว่า เรียนครับเพราะว่าพอไปเรียนแล้วทำให้เรารู้เพิ่มขึ้นนะว่าเราจริงๆแล้วเนี่ยเรามีข้อด้อยที่เยอะมากๆเลย เยอะมากๆจริงๆที่ยังต้อง ตอนเนี้ยถ้าเกิดหนึ่งถึงสิบเนี่ยตอนนี้เราอยู่แค่หนึ่ง เราอยู่แค่หนึ่งของเราเราต้องไปถึงสิบให้ได้ครับหนทางมันยังอีกยาวไกลนะครับผมถ้าเราหยุดชีวิตก็หยุดครับ อืม ใช้มันยังไงบ้างก็ถ้าเกิดส่วนใหญ่เนี่ยผมเนี่ยใช้ดูยูทูบดูยูทูบดูคลิปของการแข่งร้องเพลงต่างๆของมึงการประกวดต่างๆเนี่ยแล้วก็นำเทคนิคของเขามาใช้ที่เราเองได้ด้วยตาไม่ว่าจะเป็นการแสดงออกการร้องการอะไรอย่างเงี้ยครับ การ อ๋อ ตอนการโปรโมตผม ไม่ ไม่เรียกว่าเป็นการโปรโมตแล้วกันเรียกว่าเป็นการช่องทางการ สื่อสารกับ แฟนๆมากกว่าใช่ครับเพราะว่าตรงนี้มันอยู่แล้วผมก็จะเข้าไปโพสต์ข้อความเข้าไปคุยเข้าไปทักทาย
นุช
ก็เป็นการที่แบบว่าเราได้คุยกับ ดีกว่า
พี่ไอเรียกไอ้นุชให้หน่อย
ได้ ผมไม่ได้บ่อย ใน Twitter อาย
นุชนุชไปถามสาวไม้เมื่อกี้ที่พี่เขาสัมภาษณ์อะว่าชอบไหนอะ อันไหนอันไหนอะ ที่นั่นที่เขาเดินเดินกันอยู่เมื่อกี้ที่เป็นสาวไม้มั้ง
กังวลไหมเหรอเรียกว่าเข้าใจดีกว่า เข้าใจว่าตอนนี้เนี่ยโลกมันเปลี่ยนไปแล้วก็สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจำเป็นต้องทำให้เราต้องปรับตัวตามถ้าเราเข้าใจมันเนี่ยมันจะ ครับ มาเดี๋ยวเขาอีก ทิ้งเรา
รถไฟฟ้าก็มี ซุปตา ไปไฟฟ้าได้เปล่า
มอเตอร์ไซค์ก็นั่งอยู่ทุกวันก็รู้ว่าต้อง
อืม มันย้อนแสงนะ ดิว